นี่นี่นี่เจ้าแฝดเจ้าแฝดมันหนีเข้ามาในป่ากันสองตัว ฝนก็ตก นี่ยังไม่ยอมเข้าบ้านกันเลย สำรวจโลกกันอยู่นี่ในป่ากุหลาบนี่ มาเร็วมาเร็ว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 กลับมา เร็ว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  มาเร็ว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 ออกมาเร็ว เร็ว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  มาเร็ว เร็ว เร็วมา มาเร็วแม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 วสีกลมกลืนกับพื้นดินด้วยมาเร็วแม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 ว มาเร็วเลือกสำรวจได้แล้วเร็ว เข้าบ้านเร็ว แมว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  มาเร็วแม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 ว เร็วกลับบ้าน เร็วเร็วกลับบ้านเร็วมามาเร็วแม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 ว เร็วมาแมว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 กินยาอีก มาเร็วแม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 ว เร็วมาแมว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  กินหญ้ากัน แมวกินหญ้า ไปไหน ไปเร็ว วันนี้จะไม่เข้าบ้านแล้วมั้งนะ อย่าพากันซนเร็วๆกลับบ้าน มาเร็วกลับบ้านกันแล้วมาแมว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  เร็วเร็วแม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 วไปไหนถนนอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวรถทับมานี่มาเร็วมาแมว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  เร็วเร็วเดี๋ยวรถทับ ไปกลับบ้านกันไปมาแมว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  แมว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  ไปเรื่อยเลยนั่นน่ะ มาเร็วเร็วกลับมา มาเร็วมาแมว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  มาเร็วมาแมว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  มาเร็วกลับบ้านเดี๋ยวแมวใหญ่จัดการละมาเร็วมาแมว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  มาเร็วมาแมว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  แมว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  นั่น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 ไปถนนแล้วมานี่เร็ว มาเร็วมาเร็วแมวแมวแมว เร็วกลับมาเร็วมาแมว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  มานี่มาเร็วแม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 ว เร็วกลับบ้านกันเร็วมา เร็วเร็วไปเข้าบ้าน มาเร็วมาแมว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  ยังไม่มาอีก มาเร็วนี่เขามากินน้ำแล้วเนี่ยมาเร็ว มา มาเร็วมา กลับมาเร็วมาแมวแมวแมว มาเร็วแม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 วมา เข้าบ้านเร็ว มาเร็วเร็ว มามาเข้ามาแมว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  มาเร็วเร็วมาเร็วมาที่มามาแมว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  มาเร็วมากลับบ้านกัน มาเร็ว เอาอีกเยอะ มาเร็วมาแมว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  มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็วมัวเล่นกันแหละ มัวเล่นกันแหละมาเร็วเร็ว กลับบ้านเร็ว มาเร็วมาแมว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  มาเร็วมากลับบ้านเร็วมามาแมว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  มาแมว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 
มากองขี้แมวเลย
แมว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  ออกก่อนนะ กินหญ้า แมวกินหญ้า ไม่มีแต่ควายนะ มีแมวด้วยกินหญ้า แมวกินหญ้า ไปทำความสะอาดบนบ้านเร็ว ตรงนี้ก็เลอะอยู่อย่างนี้แหละ มาเร็วๆ ลุกเร็ว เร็วๆ กลับบ้าน เร็ว ซนกันอยู่นี่แหละ มาเร็วๆ กลับบ้าน เข้าบ้านเร็ว เร็วๆ มาสิเร็วกลับบ้าน เอา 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 หลบละ หลบละ ไปเร็วๆ กลับบ้านเร็ว เร็วๆ เข้าบ้าน ไปเร็ว เอาหายกันหมดเลย มาเร็วๆ เข้าบ้าน จับได้แล้ว ไปเร็วเข้าบ้าน มาเร็ว มาอีกตัว มาเร็ว เข้าบ้านเร็วๆ มาเร็ว มา แมว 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 มาเร็ว เข้าบ้าน เข้าบ้าน ดื้อกันด้วยนะ โอ้โห เข้ามาในป่ารก มาเร็วมา เอา ยังไม่มาอีก มาเร็ว แมว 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 มาเร็ว แมว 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 มาเร็วเร็วเร็ว มา เข้ามา เร็ว ตัวนี้มาเร็วเร็ว มาเร็ว มา แมว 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 เร็ว มาบ้านเร็ว มา แมว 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 อุ้ย แมวใหญ่มาแล้ว แมวใหญ่มาแล้วนะ มันจะกัดเอาเนี่ย เห็นไหม เห็นแมวใหญ่ไหมเนี่ย เร็ว อยู่ไหนเนี่ย ตัวก็ดำด้วย แมวใหญ่มาแล้ว แมว วันนี้มาหาเหรอ เออ วันนี้มาหาเหรอ จะกัดน้องหรือเปล่าแล้วเนี่ย นอนก่อน นอนเล่นก่อน นอนเล่นก่อน เออ นอนเล่นก่อน โอ้ นี่แมวชายมาหา โอ้ ออกจากบ้านมาหา อย่ากัดน้องนะ ห้ามกัดน้องนะ มันทำตัวเป็นบุ้งแก้วเลยดูสิ หนอนบุ้งอ่ะ เออ หนอนบุ้งเหรอเนี่ย หนอนบุ้ง หนอนบุ้ง ต้องล้างไว้เผื่อกัดน้องยังไม่รู้จักกันด้วย น้องน้องอันนั้นน้อง มานี่มา อย่ากัดน้อง อุ้มไว้ เข้าบ้านเร็วๆ เข้าบ้านเร็วๆ มาเร็วๆเข้าบ้านเร็วๆ เข้าบ้านเร็วๆ เดี๋ยวแมวกัด